ด้ามไม้ก๊อกแบงกาไฟไกสแตนเลสรอกโตคูชิมะ ลูกปืนสี่บวกหนึ่งผ้าเบรกลื่นๆรับประกันเลยเออแปดปอนด์ไม่ระเบิดอย่างแน่นอน จัดไป คันถูกคุณภาพระดับประเทศ V-Bass FUKUOKA มีเก้าและสิบฟุต
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห
คันฟูโคกะครับรอกโตคูชิมะครับ เสียงแจ๋วๆเลยครับตัวนี้ โอ้โห เสียงโคตรเพราะครับรอกตัวนี้บอกเลย ตั้งคันขึ้น อ่า
โอ้ มาแล้ว
ฟูโอกะนะครับผม
โอ้โห ลายโคตรสวยอะ
ลายสวยลายทั้งคันนะ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับ หรือว่าหจกธนากรฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราได้มารีวิวอยู่ที่
อือหือ
location ใหม่นะครับ นี่
ทีเคกันเนอร์
ทีเคกันเนอร์
ทำไมวันนี้หน้าดำคล้ำเครียด
วันนี้นะครับผมไปตกปลาเกตมาทั้งวันนะครับ ไม่ได้แดกเลยเลยนะครับผม
เฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ
เพราะว่าวันนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าก็อากาศเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ
อืม
อากาศค่อนข้างที่จะเย็นและไม่ถึงว่าหนาวแต่ว่าเย็นแต่ว่าก็เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอ่ะปลามันไม่กินนะครับ
อืม
ผมปลามันลอยนะครับ มันขึ้นหน้าน้ำนะครับ ไปตกมาแล้ว ไม่กินเลยไปเก็บนะครับ วันนี้ แต่ว่าผมก็ได้ไปอัดสวายมาแล้วนะครับสองตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยว่าคันตัวนี้มันมี power lead ดีจริง ๆ นะครับ นั่นก็คือ V-Bass FUKUOKA
เย็ดแค่
คันตัวนี้เราได้เอามาขายรอบหนึ่งแล้วนะครับ มีตั้งเก้าและสิบนะครับมารอบนี้ไม่มีแปดนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ power lead ดีเลยนะครับ ผมพูดย้ำบ่อยหน่อย
อืม
เพราะว่าผมไม่อัดมาแล้วนะครับ เวลาเราตั้งคันอย่างเงี้ยปาล์มวิ่งปุ๊บ
อือฮึ
เราไม่ต้องหมุนรอกนะครับ ถ้าคัน power lead ดีๆ มันจะงัดคืนมาเลยนะครับผมสังเกตเลย
อ๋อมันจะดีดขึ้นเองเหรอ
ใช่ คัน คันจีนนะครับผมหลายๆตัวที่ผมเอามาทดสอบนะครับ ไม่มีประสิทธิภาพเลย ถูกเฉยๆนะครับ แต่ว่าไฟเบอร์เยอะมากนะครับไฟเบอร์ไม่ต่ำกว่า
อือหือ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไฟเบอร์สูงๆนะครับ ผมเวลางัดตัวเนี่ย ปลามันมันวิ่งแล้วเรางัดปลามันมันคืนไม่ได้นะครับ มันอ่อนนะครับผมอ่อนไปเฉยๆนะครับ
อืมมันอ่อนเนาะ
แต่ว่ารับประกันเลยคันตัวนี้นะครับ ไม่ได้โจมตีหรือว่าว่าให้คันจีนนะ แต่ว่าเราต้องคัดจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาคันตัวไหนมาให้ลูกค้าก็ได้นะครับ มันต้องดูพร้อมดูด้วยนะครับ ดูพร้อมนะครับว่าคันเนี่ย เวลามาใช้มันใช้กับงานอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้กับงานสปิวสับเปิดตีสองลงวิ่งโคตรดี
อือหือไหนดูดิ
หรือว่าใครจะไปตกเขาเรียกว่าอะไรนะปลานิลเหมือนหนองปลาไหลอ่ะไปตีตะกร้อนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเขาไปตกปลานิลกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าผมก็ซื้อไปเยอะนะ ขายออกเป็นพันๆคันแล้วแหละตัวนี้นะครับ
เจ๊เค โอ้
วี b a d FUKUOKA ตัวนี้ทำลายเป็นลายผ้ามันทั้งคันนะครับ
เฮ้ย ลายโคตรสวยอ่ะ เราเคยรีวิวครั้งหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ตัวนี้นะครับผมบางคนน่ะถ้าคันมันแข็งจนเกินไปบางทีมันรัดอ่ะ ถ้าคันแข็งเราจะใส่สายเอ็นที่เล็กไม่ได้พอใส่สายเอ็นที่เล็กไม่ได้ มันจะทำให้ปลาระแวงมากขึ้นนะครับ ถ้าคันมันแข็งมากๆเราต้องใช้สายไม่ต่ำกว่าสิบสองปอนด์เพราะใส่สายสิบสองปอนด์เวลาปลากินหรือว่าปลาเข้ามาหาเหยื่อนะครับ สายมันไม่มีความพิ้วปลาจะกินยากมากขึ้นนะครับปลาทุกวันนี้ เหมือนจบจากฮอกวอตส์มานะครับผมนะ
อือหือ
น่าจะทำวิจัยเรื่องเข้าเหยื่อยังไงไม่ให้โดนตะขอเบ็ดนะ
เออ โหโคตรไว
อ่าหนึ่งไวสองกินเหยื่อโคตรเบานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมไปใช้สายเอ็นที่ใหญ่นะครับผม มันจะทำให้นะครับ อ่าเวลาปลากินนะครับมันจะระแวงมากถึงมากที่สุดนะทุกวันนี้ดูเลยสังเกตเลยนะครับหลายๆหมายนะครับผมนะตกแทบจะไม่ได้ปลานะครับไม่ใช่ปลาไม่มีนะมีแต่มันระแวงนะครับผมเนื่องด้วยสภาพอากาศเนื่องด้วยอ่าการตกปลาที่เยอะขึ้นแล้วก็
อ่าฮะ
นักล่าที่เยอะขึ้นอย่างพวกชะดงชะโดนะครับปลามันจะกินระแวงมากขึ้นนะครับกลัวพวกชะโดมันจะเข้ามาชาร์จนะครับพวกปลาเก็บตัวเล็กๆนะครับกินเบ็ดยากมากนะครับแต่ว่านะครับตัวนี้นะครับถ้าท่านท่านท่านผู้ชมใช้คันตัวนี้นะผมบอกเลยว่า เวลาท่านผู้ชมไปใช้อะใช้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่สายหกปอนด์หก แปด สิบ สิบสองก็ยังใช้ได้นะครับตอนที่ผมไปตกสวายวันนี้ผมใช้แค่แปดปอนด์นะครับคันให้ตัวได้มี power lift เบาวัดไวนะครับผมดียังไงดีเพราะว่าเวลาท่านผู้ชมไปใส่สายเล็กๆลดอัตราการระแวงของปลาอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ คันตัวนี้ weight อยู่ที่สิบ สามสิบกรัมนะครับ weight เหยื่ออยู่ที่สิบ สามสิบกรัม weight คันก็ตามอ้างอิงตามนั้นเลยนะครับผมนี่ไงสิบ
อือหือ
สามสิบนะครับ
อุ้ยสวยว่ะ
นี่เห็นไหม
เออ
เก้าฟุตสองท่อนนะครับไกด์อย่างดีนะครับผม การันตีจากธนากรเลยว่าของ วี แบ แท้ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
receipt ก็เป็นของ วี แบ เลยนะครับตัวนี้นะครับผมสวยเบาทนทานนะครับไม่ใช่เอามาขายมั่วๆทางเราเป็นการทดสอบมาค่อนข้างที่จะ มันก็ขายมาเยอะแล้วอ่ะรอบที่รอบที่แล้วรอบก่อนก็ทดสอบมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่ารอบนี้เราก็ไปตกมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วจับคู่กับรอก โตคูชิมะ
อือหือเฮ้ย
นะครับ รอกตัวนี้นะครับผมสี่บวกหนึ่งลูกปืนนะครับผมแล้วก็นะครับออกแบบและดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเป็นสีเทาเงินนะครับหรือว่าบอลเงิน
เฮ้ย
เสียงเนี่ยอย่างสุด
เออสีเอ้ยสีมันตัดกันดีมากเลยเนาะ
นี่ดูเสียง
โอ
เสียงโคตร้สุดยอดนะครับแล้วก็
อืม
ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมไดสีเป็นสีทองมาตัวนี้เป็นอลูมิเนียมไดสีสีทองนะครับขาเป็นโลหะกดพับได้แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ห้าร้อยเป็นเบอร์ห้าร้อยนะครับเปรียบเทียบกับรอกทั่วไปนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยเพราะว่าเขาให้ตัวนี้มานะครับ
หูดูหนอบ
ผ้าห่อรอก
เฮ้ย
สามารถใส่ติดกับคันเวลาไปตกได้เลยนะครับกันรอกเป็นรอย
เฮ้ยใส่มาเป็นใส่มาเป็นกล่องอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ กล่องสามารถเอาไปทำกับข้าวนะครับเวลาซื้อรอกไปก็บอกว่าเขาแถมกล่องตัวนี้ไว้ให้แฟนนะครับไว้ให้แฟนใส่กับข้าวให้กินนะครับผมแฟนจะ happy แล้วก็เราจะไม่โดนด่าอย่างแน่นอนนะครับผมจุ๊ก
อือหือ โอ้โหทำไมมันง่ายจังวะ
ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้ต้องไปดูตอนอัดนะครับมันอาจจะได้อรรถรสไม่เท่าตอนอัดนะครับแต่ว่าผมมีรีวิวตอนไปตกปลาจริงๆให้ดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าเสียงอ่ะค่อนข้างที่จะสุดยอดนะ นี่
อืม
สุดยอดจริงๆนะครับผมใส่สายเบอร์แปดนะครับไปตกปลาสวายวันนี้นะ หนึ่งนะครับข้อดีของตัวนี้เป็นผ้าเบรกที่ไม่ติดรับประกันเลยไม่ติดท่านผู้ชมจะปิดแน่นขนาดไหนถ้าเวลาปลากระชากผ้าเบรกมันจะคลายตัวออกมานิดนึงคือไม่แน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่ารอกพวกนี้เวลามันแน่นจนเกินไปเราอ่ะใส่สายเล็กอยู่แล้วนะครับถ้าผ้าเบรกมันวิ่งไม่เสถียรหรือว่าวิ่งแล้วกระเด้าตึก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 หรือว่าจี๊ดกิ๊ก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 อย่างเงี้ย
กระเด้า เด้ายังไงเด้าไง
โอ้ยยังกูทำเด้อ <laughs> อายคน
<laughs> ไม่มีเอวแล้ว
แอลหมดแล้ว
เออเอวหมดแล้ว
ตัวนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าผ้าเบรกไม่กระเด้าอย่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่านะครับเวลาปลามันวิ่งสายไม่กระเด้าเวลาท่านผู้ชมไปใช้จริงๆนะครับผมไม่ค่อยจะมีปัญหาเลยเรื่องสายระเบิดระหว่างอัดปลานะครับ
อือหือ
เพราะว่านะครับท่านผู้ชมเวลาผ้าเบรกมันเนียนหรือว่าเวลามันวิ่งแบบ smooth มากๆเนี่ย มันจะทำให้สายเอ็นไม่หยิกไม่งอด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าสายเอ็นหยิกงอเวลาวิ่งนะครับผมมันจะทำให้นะครับสายมันขาดไวมากขึ้นนะครับตัวนี้ฝากไว้เลยนะครับผมผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมไม่เห็นภาพหรอกเดี๋ยวไปดูตอนผมอัดปลาสวายนะครับ
โอ้ยมันสวยเนาะลงตัวกัน
สวยลงตัวจับคู่กัน
สวยสวยสวย
ตัวนี้นะครับผมสุดยอด
โอ้โห
ตัวนี้แล้วก็ไม้ก๊อกเป็นรับประกันเลยไม้ก๊อกแท้นะครับผมไม้ก๊อกแท้ๆไม่ใช่ด้ามโฟมแล้วก็เคลือบด้วยไม้ก๊อกตัวนี้เป็นไม้ก๊อกแท้ๆนะครับผม นะครับสวยงามสุดยอดนะครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมนะครับในวันนี้นะครับ รอก ผมเปิดราคาให้อยู่ที่ราคา
เฮ้ย
สามร้อยเก้าสิบบาท
เย็ดเค สามร้อยเก้าสิบบาท
ราคาราคาเด็กสเปคโป
ราคาเด็กสเปคโป
ราคาเด็กสเปคโปบอกเลยทำไมกูพูดแบบนี้มากูติด
ฮะ
ติดไลฟ์สดหรือเปล่า
ติดอะไร ไลฟ์สด
<laughs> ราคาเด็กสเปคโปลูกพี่บอกเลย
อีกแล้วเหรอ
นะครับสวยงามสุดยอดเอาดูกันชัดๆนะครับตัวนี้นะครับ body เป็นกาไฟนะครับ body เป็นกาไฟทั้งตัวนะครับผมนะถ้ามันจะหักจะพังผมไปอัดสวายมันน่าจะหักตั้งแต่ในคลิปแล้วนะครับผมรับประกันเลยว่าตัวนี้เวลาท่านผู้ชมซื้อไป อัดปลาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับนะเพราะว่าผมเวลาขายของผมไม่ได้ขายอยู่ที่ว่าเราจะขายราคาถูกอย่างเดียว ถูกด้วยราคาเป็นมาตรฐานแล้วก็ผมจะทดสอบด้วยว่าตัวไหนมันน่าให้ท่านผู้ชมไปตกปลานะครับเพราะว่าอุปกรณ์บางตัวบางบริษัทไม่ได้คำนึงถึงเวลาท่านผู้ชมไปตกนะครับเขาคำนึงแค่ว่ากดต้นทุนลงให้ต่ำแล้วก็เวลาท่านผู้ชมมาใช้ก็ช่าง
อืม
นะครับผมนะแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับถ้านะครับราคาเหมาะสมกับคุณภาพผมจัดการมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังและก็สั่งซื้ออย่างแน่นอนนะครับตัวนี้ผมการันตีให้เลยโตคูชิมะรับประกันเลยว่าผ้าเบรก smooth เฟืองไม่มีปัญหาอัดนิ่มขาแข็งแรงพกพาสะดวกนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นขากดพับนะครับเวลาท่านผู้ชมพกไปก็พับขาแบบนี้เลยไปถึงที่ตกก็ปึ๊ก ง่ายนิดเดียวนะครับผมสีสันสวยสดงดงามนะครับผมหนอบเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับไม่ใช่พลาสติกนะตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับฝากไว้ด้วยตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทส่วนคัน
เฮ้ย
ตัวนี้เก้าฟุตอาจจะไป
เก้าฟุต
อ่ะให้ท่านผู้ชมดูสวยๆเลยมาวางใส่นี่แล้วก็ถ่ายให้ดูเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้แสงได้ ตรงนี้แสงได้
อืมมันสวยนะครับผม
อื้อหือ
ตอนนี้เรากำลังทำโกดังนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดตัวโกดังเราสักหน่อยนะครับตัวนี้นะครับหมดไปหลายแสนแล้ว
อืม สุดยอด
หมดไปหลายแสนแล้ว
เกือบล้าน
นะตัวนี้เราก็ทำโกดังใหม่ตัวนี้ผมจะทำออฟฟิศใส่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีที่รีวิวสวยๆแล้วก็มีโกดังเวลาเราไลฟ์ทรงไลฟ์สดอะไรก็จะดูแบบ
อื้อหือ
อลังการงานสร้างรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกำลังทำ
เย็ดแค่ กำลังทำเนาะ
ตัวนี้เป็นคันสิบฟุตเวทเดียวกันแต่ว่า ตัวโคนตัวเนี้ยจะมีไกด์สองตัว จะมีไกด์สองตัวสิบฟุตอ่านับไกด์นะครับหนึ่งสอง
อ๋อ หนึ่ง สอง
สาม
สี่
สี่ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัว ส่วนเก้าฟุตไกด์เจ็ดตัวนะครับลดลงมาตัวหนึ่งนะครับไกด์ตัวโคนมีตัวเดียวนะครับแต่ว่าสิบ
ไอ้ตัวโคนตัวเดียว
สิบฟุตนะครับมันจะใส่ตัวโคนมาสองตัวนะครับนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม
ตัวคนมีสองตัว
สิบฟุตหกร้อยเก้าสิบบาท
อื้อหือ สุดยอด
ยอด ส่วนเก้าฟุตเอามา
เก้าฟุต
เก้าฟุตตัวนี้หกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับต่างกันยี่สิบบาทให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับว่าท่านผู้ชมจะใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับบางคนนะครับเอาสิบฟุตไปใช้มันเกะกะเพราะว่าหมายแถวบ้านอาจจะรกร้างหรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับคันที่มันยาวจนเกินไปก็ใช้
อื้อหือ
เก้าฟุตไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะมีให้เลือกสองเวอร์ชันนะครับมีเก้าและสิบนะครับเก้าอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับสิบอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
อื้อหือ
จัดไปนะครับท่านผู้ชมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกกรณีนะครับผมยกเว้นส่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเพื่อนบ้านโอนมาเลยเดี๋ยวผมจะหาชิปปิ้งให้ถึงบ้านท่านอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่ถึงผมรับผิดชอบเองนะครับเดี๋ยวโอนเงินคืนเลยนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าฟังแล้วนะครับโอนมาเลยคอยรับประกันนะครับ
อื้อหือ
มองที่คอยตั้งบริษัทเนี่ยหนึ่งแปดเจ็ดหมู่เก้าตำบลสะพาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับถ้าท่านว่าผมส่งของว่าจริงมาตามได้เลยนะครับเพราะว่าเราส่งราวเนี่ย วันหนึ่งนี่เยอะมากนะครับเกือบ
เยอะมาก
ห้าสิบหกสิบ ชิ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามผมจนถึงทุกวันนี้นะครับหรือว่าช่วยอุดหนุนสินค้าหรือมั่นใจในคุณภาพของธนากร ฟิชชิ่งนะครับเรา <coughs> ทำงานกันอย่าง เข้มแข็งนะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับสบายใจที่สุดในการตกปลานะครับแล้วก็สบายใจในการใช้อุปกรณ์ตกปลาที่ คัดสรรโดยเรานะครับผมนะการันตีให้นะครับว่าซื้อไปท่านไม่เสียเงินเปล่าอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามผมจนถึงทุกวันนี้นะครับผมมีบริษัทแล้วก็เครื่องการันตีว่าธนากร ฟิชชิ่งมาถึงทุกวันนี้ไม่โกงท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเรานะครับเปิดเป็นบริษัทแล้วนะครับผมนะ
ฮึ
มีตัวตนจริงๆนะครับแล้วก็เรารันมาแบบต้องจริงใจกับท่านผู้ชมอ่ะ
อืม
ถ้าไม่จริงใจกับท่านผู้ชมเราไม่ถึงทุกวันนี้อย่างแน่นอนนะครับนะการันตีเลยนะครับไปแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูการรีวิวการตกสวายกันดีกว่านะครับว่าคันมันจะโดนจริตท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับหรือว่าถูก
อื้อหือ
ความต้องการที่ท่านจะท่านผู้ชมจะเอาไปใช้จริงๆหรือเปล่านะครับพูดกำลังติดติดขัดขัดแล้วครับกำลังจะหมดลมแล้ว <laughs> ไปตกปลามาเหนื่อยครับปวดแขนด้วย
เหนื่อยปวดแขนด้วยเนาะ
โอเคไปแล้วสวัสดีครับ
วู้ แจ๋ว
โบ้ยเป๊ะหลายว่าจับวาง
ยังไงอยู่ตก ครับ คัน FUKUOKA ครับรอกโตคูชิมะครับเสียงแจ๋วๆเลยครับตัวนี้ <laughs> ดู action คันครับ อาจสุดยอดนะครับวันนี้ วันนี้มาตกสปิว แต่ว่าสปิวไม่กินครับอากาศเปลี่ยนครับวันนี้ นะครับ ไม่กินก็เลย ตีขนมปังสวายครับผมนี่แหละรอก เล็กๆจิ๋วๆเบอร์ห้าร้อยครับ แล้วก็ ไอตัวคัน FUKUOKA ครับบอกเลยว่าสุดยอด ดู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 เห็นไหมดู action action สุดยอดเลย
ไหนว่าปลา
เดี๋ยวกำลังมา สายเบอร์สิบสองเล็กๆครับ อัดสุดยอดครับตัวนี้ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ชอบคันแข็งๆนะตัวนี้ตอบโจทย์ไม่อ่อนมาก ไม่แข็งจนเกินไปโอ้โหวิ่ง โอ้โหเสียงโคตรเพราะครับรอกตัวนี้บอกเลย โอ้โหอ้าวทำไมมันไปยาวอย่างนี้นะครับ อ่า
เอออย่าว่า
คืนมาครับคืนมา แบตก็จะหมด คืนมาครับคืนมา คืนมาครับ สวายครับสุดยอด อาโคตรมันนะครับรอบตัวนี้เห็นไหม รอบจับเป็นขาอลูมิเนียมครับสุดยอดสุดยอด ตัวนี้ขาพับได้นะครับไงพกพาสะดวกนี่ สู้ power lift ของคันได้หรือเปล่าใช่ไหมคันมันจะดีดเองดูนะ เห็นไหมนี่เห็นไหม เราเรียกว่า power lift มันดีครับ ดูดู มาดูมาดูมุมนี้จะเห็น นี่ดูดูเห็นไหมเราล้างคันไว้แบบนี้เห็นไหมคันมันจะดีดปลาเข้ามาเองนี่เราเรียกว่า power lift ดีครับนี่เห็นไหม ดูนะดูนะ เห็นไหมนี่มันจะดึงปลาขึ้นเอง อ่า
โอ้มาแล้ว
ตักครับตัก โอเคหย่อนสาย เปิดหน้าลอกปุ๊บ นี่ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคันอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับวันนี้ชิวๆนะครับเห็นไหมใส่รองเท้านะ
โคตรเท่
ซี อี โอ ตีนล้นครับวันนี้ FUKUOKA นะครับผม
โอ้โหลายโคตรสวยอ่ะ
ลายสวยลายทั้งคันนะดูปลาย ดูปลาย ลายทั้งคันจริงๆครับปลายก็ทำลายมาเห็นไหม
นี่
ลายหมดเลย นี่ ดีซีก็สวยนะครับ ดูขนาดคัน เท่านิ้วก้อยผมอะเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับ นะถ้าใครอ่าสายที่ตกปลานิลนะโคตรมันบอกเลยนะครับเวทแค่นี้คุณภาพแค่นี้สุดยอดจริงๆหกร้อยกว่าบาทเองนะครับกับรอกนะครับตัวนี้ ที ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ห้า นะครับของโตคูชิมะนะครับตัวนี้รอกสี่บวกหนึ่งลูกปืนนะครับ เป็นระบบตีกลับแบบระบบเดียวนะครับไม่ใช่ระบบคืนสองระบบนะหนึ่งนะครับบอกเลยว่าตัวนี้รับประกันธนากร ฟิชชิ่งนะครับเจ๋วอยู่แล้ว เยี่ยมเดี๋ยวไปดูอีกตัว ไป ไปแล้ว
อุ๊ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห กินไวจัดประหลัดพลังงานเอา
เอา
โอ้โหคันอะไรวะเนี่ย FUKUOKA สุดยอดครับบอกเลย ดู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 
อืม
เอา เฮ้ย เรียนนิ่มเถอะล่ะ
ตัวใหญ่บ่นี่
เฮ้ย ทำไมวิ่งนิ่มจังเลย นี่ เอาบลีฟคันตัวนี้โคตรดีบอกเลยเห็นไหม นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะงัดปลาเข้าให้เองครับดูนะ นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เอาบลีฟมันดีมากครับบอกเลยถ้าใครจะไปเล่นสปิวนะผมแนะนำนะครับ รอกตัวนี้ก็โตคูชิมะตัวนี้ผมสั่งมาใหม่โคตรสุดยอดเลย ขากดพับได้นะครับเหมาะสำหรับพกพาเลยนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอน รอกสามร้อยเก้าสิบบาทเอง
นี่
เอาทำไมเข้าไวจังเลยวะ อะไรวะทำไมไม่เข้าไวจังเลยนี่นี่อุ้ย
โอ้ย
วิ่งละวิ่งละวิ่งละดูดูดู power lift ของคันนะครับ อ่ะผมจะตั้งไว้เฉยๆนะ เนี่ย ยัดเองอ่ะ power lift ดีมากครับคันตัวนี้ วีแบทไม่ได้จ่ายนะ โฆษณาเอง ใช่ไหม <laughs> ถ้าบีบีบีแบทเห็นอ่ะอืมช่วยลดให้หน่อยนะครับรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาลดให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง มา นะครับ โอ้โห โอ้โห ดูดู ดู power lift ของคันนะดูนะผมงัดนะ เห็นไหม เฮ้ยไอ้อุ้ย ใหญ่ว่ะ
ใหญ่เหรอ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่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 
เดินครับเดินใหญ่แล้วคิดว่าตัวเล็กๆ ใหญ่อยู่นะ โอ้โหวิ่งครับ ผมบอกเลยว่าลอกตัวเนี้ยผ้าเบรกมันสะดุดเลยโตคูชิมะเขา ขึ้นชื่อเรื่องผ้าเบรกเนียนครับลอกเล็กๆอย่างเงี้ยผ้าเบรกโคตรเนียน ดูเวลาวิ่งอ่ะเห็นไหม วิ่งมันจะไม่กระเด้าตึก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 อย่างเงี้ย
หึ กระเด้า
ใช่เห็นไหมมันจะวิ่งแบบ smooth มากเลยครับ เห็นไหม เวลาปลาวิ่งอ่ะ ผ้าเบรกไม่กระเด้าลดอาการสายขาดอย่างแน่นอนครับเราจะไปโหลดสายเล็กขนาดไหนก็ จัดไปบอกเลย ค่อนข้างที่จะใหญ่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับดูผ้าเบรก action คันสุดยอดจริงๆ โอ้ย จุ่มน้ำหน่อยนึง เดี๋ยวสายมัน เดี๋ยวสายมันเขาเรียกว่าไม่คลายความร้อนครับเพราะว่ามันเสียดสีใน spool นะครับ
มันเสียดสีอีกแล้ว
เวลาใช่ มันเกิดความร้อนนะครับ ถ้าเราเล่นปลาใหญ่นะครับ
เสียดสีบ่อยก็ร้อนเนาะ
อุปกรณ์เราเหมือน อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
อุปกรณ์เรา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้แบบ อ่า สำหรับที่มันเล่นปลาใหญ่โดยเฉพาะนะครับ อย่างพวกคันสปงสปิวอย่างเงี้ยนะครับ สายเอ็นเล็กๆสิบปอนด์แปดปอนด์สิบสองปอนด์นะครับ
โอ้ยมาแล้ว
เราควรที่เวลาอัดเนี่ย เราสายจุ่มน้ำครับนี่สะบัดหน่อยนึงเพื่อให้สายมันคลายความร้อนนะครับปลาตัวนี้ก็ประมาณสี่โลนะครับ ก็ สบาย
รอกเบอร์ห้าร้อยกับปลาไซส์สี่โลนี่สบายเลยใช่ไหมครับ
นะครับ สบายครับผมรับประกันเลยตัวนี้ผ้าเบรกเนียนนะครับแล้วก็ คัน FUKUOKA ของเรา
โห
นะครับ power lift สูงมากนะครับ
ลายโคตรสวย
ผมบอกเลยนะ นักตกปลาจะเจอปัญหาที่เวลาใส่สายเล็กๆนะครับตกสปิวนะครับโดนปลาไซส์ตั้งแต่สองโลขึ้นไปนะครับถ้าผ้าเบรกไม่เนียนผ้าเบรกไม่ดี เวลาสายมันวิ่งมันจะกระเด้ากึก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 นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันจะทำให้สายขาดสายขึ้นเกลียวง่ายนะครับ แต่ว่ารอกตัวนี้นะครับตัวคูชิมะ ผมได้คัดสรรมาสำหรับพี่ๆนักตกปลาแล้วนะครับตัวนี้รับประกันเลยนะครับมวนแน่นอนนะครับผมสุดยอดนะครับ
นี่
รอกคันนะครับ รอกตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบบาท คันเดี๋ยวไปดูในรีวิวนะครับจัดไปธนากรฟิชชิ่ง ดูดูดูปลา เออวิธีการปลดดูดิเห็นไหมใช้หลอดนะครับ บางทีเราใช้ตะขอเล็กๆอ๋อไอ้เหี้ยเบ็ดติด
เอาเคลียร์ละ
ไอ้เหี้ยเบ็ดติด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแกะออกแกะออกเอาครีมมา
เจอจริง
โอเคไปแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเอาครีมมาแกะให้ ให้ปลาหลุดออกก่อนนะครับเพราะว่าเราใช้สายเล็กนะครับเล่นวันนี้ใช้สายแค่ แปดปอนด์นะครับเล็กมากว่าจะมาตกปลาเกียรให้ท่านผู้ชมดูนะแต่ว่า ปลาเกียรไม่ค่อยกินนะครับเหมือนมันลอยเพราะว่าวันนี้ อากาศหนาวนะครับวันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่นะ
อากาศลดด้วย วันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่ยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้า
เออวันที่วันที่ยี่สิบห้านะครับเป็นวัน
ยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบห้า
วันนี้วันพฤหัส
โอเค
ยี่พฤหัสยี่ห้า
โอเควันที่วันพฤหัสที่ยี่สิบห้านะครับมันหนาวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับปลาไม่ค่อยกินนะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับปลาเกียรนะไว้ใจเลยคันนี้เบาด้วยนะครับผม
โคตรเบาอ่ะ
ไม่มีปัญหานะครับ รอกเบอร์ห้าร้อยคันเล็กเล็กกว่านิ้วก้อยอ่ะบอกเลย
คันนี้เวทเท่าไหร่ครับมา
สนุก ตัวนี้แหละครับ เวทเท่าไหร่วะเนี่ย
เวท สิบสามห้าเลยเปล่า
อ่าใช่เวทเหยื่อสิบสามสิบห้ากรัมนะครับผมจัดไปธนากรจริง